ไอ้แซกกว่าฉัน ไม่บอกซื้อผู้แล้วตุ้มหอยผู้แหละค่าเนื้อผู้แหละ
ยศ
บอม
บัง
ที่บ่มีซื้อร้านหรอ
คันใดคันใหม่เห็นบ่
เป็น
รถบ่
แต่ไปถามอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวเขาก็ยังมีให้ได้ไปให้ต่อที่มันบอกขาย
คันนั้นนานนะรถฝาเขียวน่ะ ไอ้นี่ตัวใหญ่ดิ
อย่า บังมีทุกตัว
เอาเลยบ่ เอานับเลยเพื่อน
ศูนย์เอาเลยครับ
ยิ้มได้เนี่ยน้ำเปล่าไหม
บังบัง เรียบร้อย
สวยเลย
ว้า
เฮ้ยเรายิงเข้าใจว่าพูดระหว่างกันคู่ไอ้กับคู่บังเราเข้าใจว่ามันเล่นกัน ที่คุยวะ
ดีกว่ากันหลายบ่
เอออาจจะเล่นง่ายกันก็ได้ บังบัง มึงเลิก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 เขาก็ได้โอ้เขาจะได้มง
สวย
พูดมากเข้ามาอัดก็ เมีย
เวลาทีไปก่อน
ไอ้ว่าเขาออกสองคือ
ปาดปาดปาด
บ่ม
ปาดไหน เออ
เออ
หน่อยหมดหน่อยหมด
เอา
เนี่ย
เฮ้ยบ่ลงอ่ะ
เอาไม่รู้ เนี่ย
เอา
เรียบร้อย
ให้เบียร์ตาให้นี่ท่าอะไรเบียร์ตา
นี่ใส่เสือกมั้ย
บังบัง
หนึ่งศูนย์บ่
จงให้เนี่ย
บังเสือ
เข้าเข้า
จงให้เนี่ย
ปาดเดียปาดเดีย
นี่ยิงหัวพอ
เร็วเร็ว
เอา
เร็วอย่ามองมาเพื่อนเดี๋ยวบังคิวเลย
หยุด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 
บอลบอล ลงมาเรื่อยเดี๋ยว
แจ่มเอาที่สีด้วย
เบียร์
เบียร์เบียร์
เรียบเยอะหวัง
เออ
เอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เปีย เอามาจะหอดเหรอ เอาโอ้ยเอามาเรื่องของกันเถอะ ก่อนมึงมึงก่อน
ไอ้พัดจะมาซื้อเหล้ามาแก้วมาเนี่ย
อืมสุภาพกินแต่เหล้าเลยสูงก็เมา
ค่อยเอาเล่นค่อยเอาเล่น
หนึ่งเท่ามึง
เข้าเข้าเข้า
เท่า
คืนนี้ก็เมาเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็เลย
ไปไปกินอีกสามขวดมันสามขวดน้อย
บังบัง
โอ้โห
ที่สมองเฮ้ยโอ้ย โอ้ย ทุกคนนี่ ทุกคนนี่ สองหนึ่ง ว้าวว้าวไปไป
โอ้
สองลูกเหรอ
หนึ่งสอง
บอกที่พูดผม เแต่ว่ามันยังเห็นว่า พร้อมพร้อม
อ๋อเมจิกี้ สวย
โอ้เท่า
แรงเสียงวะ ขอโทษที่รังแก
ว้ย
เฮ้ย
ล็อกมาล็อกมาล็อกมาขาข้างซ้ายมานี่
ปัด
สวยหลาย
อ่า
สามสอง
ที่กล้ามาถือแท้
สู้เสือกสมัยป หกละสองจุดหกก็เสือกเจ้า เนี่ยเข้ามาแล้ว นั่นน่ะนะ
เนี่ย
เห็นไหม
เออ มันบอกข่าวขึ้นเลย
สี่สอง ก็ลงสิบจุดลง
นักคุยเจ้าของนักว่า
คุยแล้ว
โอ้สี
สองสี่
สามหนึ่งสาม
ฮะ หนึ่งสามบ่
เส้นโหดแล้วมั้งนี่
เออมันให้สองเท่าไหม
หนึ่งหนึ่ง ดิ
เฮ้ยบอลหน่อยนะเพื่อน
เฮ้ยถึงแล้วสองสามสามสอง
หนึ่ง
สี่สองอีกวะ
มาเถียงกรรมการไม่หมดเลย
เบียร์เบียร์ตั้งใจเบียร์
ห้าสองเนี่ยลูกเนี่ย มันหนึ่งสามเนี่ยอย่างถือแต่ก็อัดลงเบิร์ด
บอกแล้วบอกแล้วทั่ว
เปิดเลยครับ
หก เจ็ด
ไปเท่าไหร่แล้วนี่
หกสอง
ว่าแตก
ไม่ได้บัง
ตั้งให้เพิ่นตัวเบียร์เกือบตัวเนาะ
ไอ้ครับ
เออเออเออรายการนี้
เสียตำแหน่งได้บัง
สองหก
โอ้โห
ไอ้คนร้อนแต่เกียววะ
เออ
เจ้าว่าคือเบียร์ตีตรงลงจะเลี้ยง
เดี๋ยวพอดีมีตัวมาตั้งให้ไอ้นี่ตีนี่
เออมาตั้งให้นี่ได้สิ
เสียเสีย สามหก
โอ้ยอ่ะ
เสือบีบัง
เฮ้ย
สามหกไอ้
เนี่ยผมกดดันหน่อย
หกสาม
เปิดได้อ่ะ
จอดรถไปครับเข้ารถเลย
เอาไปตั้งให้เราเนี่ยนี่
เดินเข้ามาเลยไปวอร์มดิเขาเลยเขาเลยนับเขาเลยนะเฮ้ยวอร์มเลย
บอกให้เข้ามาตีเลยดิ
สามหก
โอ้เดือนเก่าๆวะ
เนี่ย
ออกออกออก
ก็อย่ากินเหล้าเนาะครับเนาะมันทรงทรงปากเลย
เนี่ย
กินเหล้าเอาไปซื้อ
หกสาม
กูยิ้มน้องต้องมาซื้อหมูเอาบ่เจ๊บ่เนี่ยพี่พี่ มากินน้องต้องซื้อหมูเนี่ย
นี่สาวบ้านนี่มาที่บ่
ไปฟัง
รถไหลรถไหลรถไหล
เออ
อืมง่ายเลย
เฮ้ย
เออ
จังหวะเยอะ
สามหก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไหลเยอะ
เขาไม่หวั่นวะแต่ว่าเบี่ยงมาลูกนี้วะ
เตะมา
หกสาม
เรือมา
เตะตะกร้อ
บังเลยบัง
เนี่ย
ร่วมคืออย่างนกเดียวเดียววะ
เปิดปะ เฮ้ยลง
โอ้ยกูกับคุณนึงอยู่ตะกี้กันกูวอร์มกันแน่ตัว ว่ากันเลย
สี่หก
นับแล้ว
มีสายบังแตกเลย เย้
เฮ้ยบัง
ห้าหก
บังเพี้ยนเลยวะ
โดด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 
พูดมาเฮ้ยคำ
หกเท่าเหรอ
เรื่องยองก็เลยทีมพอแล้ว
หน้าผมเดี๋ยวผมเปิดให้
เปิด
นกงาม
เกือบเสียหน้า
เตะจะสองมือก่อนเลย
ได้สี่ขวด
เหยียบ
อ๋อน้ำไหล
เป็นไอ้บัง
เฮ้ยเลย
บัง
เท่าบ่
หัวเข้ารอดนี่
เสียทางนี่ใส่สามสี่แต้มเลือด
มาเอาแค่ได้แบบนี้
เปล่า
เอาบ่
แม่น
ไปว่ะ
จากว่าผมได้เบิกวะ
ต้องสาวคืนมาแล้วอยู่
เห็นเน็ตตีนผิดเน็ตเลย
โอ้ย
โอ้ยเจ๊ว่ากูหากันได้เตะไม่กูมาเบาไอ้กูนะ
ส่งไปมาเนี่ย
เจ็ดหก
เอา เออ งามหลายบักห้าต้มเลย
ขาดตรงนี้ อ๋อ
เอาแม่ข้ามเลยนะ
เฮ้ย
เอาเอ๊ะ โอ้เกี่ยวอีก
ดังดังนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมสิวะ
ที่ลูกน้องกูคนนี้
ยิงละฮะยิงละ
บอกว่ามันเลือด
ปล่อยเลยหลายโพดพวกเขา
เฮ้ย
บังเตะมาประเดี๋ยวพี่
ไอ้ลูกซิมเกี่ยวลงนะเราเตะมาแต่หลังก่อน
เรียกมันตังงามอยู่คุณ
แถมให้แถมให้
โทษโทษโทษ
เอาไม่
ใคร
ขึ้นมาดิ
แปด
ว้าวแหวก
จำดูนี่
ตั้มขากูให้ปวดเลย
คุณข้างหลังคุณ เก้าหก
ไป
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
ไปแล้ว
โอ้
เก้าหก
ยกขาพัน
เพิ่นเพิ่นมัดไว้ตรงนี้แต่ว่าตัวมันก็ออกข้างๆเงี้ยเนาะ มันตำมาเกินเลยวะ
ดักข้างหลังละ
ไปเลยเนี่ยมึงอย่าลืมนะ
เอาพี่
กูได้ออกกำลังกายมาสามปี
เนี่ยนี่วะ จำลิฟ
จะไปเกี่ยวได้
สิบโมงบาทเดียวพัก
ตรงนั้นวะ
ทำงานแม่ลูกเสือบเลย ว่านี่มาดีอยู่
บังเหนียววะ
โอ้ยหยุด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 
ที่
ให้เสียงกันด้วยทีมนั้นกูยังมันเตะการคอกันนะ
เบียร์เสือบ
เก้าหกบ่
เบียร์เสือบเบียร์เสือบ
อืมเก้าหก
ไว้
ลูกตัง
โอ้มันหัวมา เดี๋ยวเดี๋ยว ได้อยู่
นี่แต่เก้าขึ้นนับลงแคมป์กันเลย
โอ้สายบังแตก
เอาเตะ งานยัง
ทีมแตกหมื่น
เอาเอา
เจ็ดเก้า
ของมันเล่นมันก็ดี เล่นน้องก็ดีเลยวะ
ตายนะบัวมันจีมาบักแหงนะ
ไปเนาะ
หกสามไม่ได้เล็กเจ๊น้อยเลย
เดี๋ยวจะถึงแล้วลองเรียนเนาะ
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ไปแปดก็
แมน
สามเส้นแล้วเดียวถึงแล้วสามเส้นละ
นำมาแล้วก็ถึกที่เสมอ
โอ้
พากันเนี่ย
เฮ้ยก็
โอ้
มาว่ะ
เดี๋ยวสองลูกสามลูกรวดเลยว่า
เออ
ไปเนี่ยโอ้ย
เอาเข้า
ไปดิ
ลงนี่หวังมาลงเนาะ
ได้อยู่ไปหาของด่าน
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
ดีดี
เตะดีเลยวะ
ถึงเลย
เขาเป็นไฟนี่พูดแล้ว
อารมณ์มาใส่
ถังขยะ
อารมณ์มาใส่
ไก่ปลานี่ ออก
ข่าวขึ้น ยกขาทัน แม่งสโลโมชั่น
โอ้
ไป
เอาโถ
ช่วยยกขาเลย
ศูนย์ เก้า
เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ยแดกเข้าสวยมาคนนี้เพี้ยน
โอ้เปล่า
เอา
เอา
โอ้
เฮ้ยทีละดีละ
เก้าศูนย์
ไม่บังตังน้องกิน
แม่นเทียบแล้วไม่ค่อยได้เล่นซานเนาะ
มันตัวตัวมัน
เออ
กูดำมันนี่บัง
เก้าห้าเนาะ
ก็บอกได้เปล่าไป
เล่นเล่นเล่น
เนี่ย
พร้อมแล้วเป็นไม้ตัวอย่างเดียวนะ
เอา
ศูนย์เท่า
โอ้ออม
พร้อมบ่
ออมออมจะ บอม
ศูนย์เท่าตัว
ถึงเท่าเลยอ่ะ
เอาไก่แล้วฮอต
โอ้ย เอ้ย
อ๋อเฟิร์สโอ้ยมันมัน
เราไปหมา
อ๋อ
เห็นว่ามัดไว้เนาะ
โอ้ยเสือกชี้เสือกมาเอา
เอาเก็บนี่ดิบัง
งามเลยนี่
อ๋อ
โอ้โห
ถูกเกมเนี่ยเมื่อกี้นี่
อ้าว
เออ
อยู่ได้ไงวะ
เดียกับแตกเนาะ ไหนเด้อ
ยกออก โอ้ตังเขาอีกเนาะ ไปนำไปนำบอล
ตอนแรกเปิดอะไรพด